ปลาซีลาแคนท์ฟอสซิลมีชีวิตที่ยังมีลมหายใจ เคยสงสัยไหมว่ามีสัตว์ที่รอดชีวิตมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จริงหรือ เตรียมพบกับปลาซีลาแคน ปลาซีลาแคนถูกเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มันกลับปรากฏตัวอีกครั้ง การค้นพบนี้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ปลาซีลาแคนมีครีบที่เป็นเนื้อ และกระดูกคล้ายขาทำให้มันดูเหมือนกำลังเดินอยู่ในน้ำ มันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวให้อยู่รอดมาได้อย่างน่าทึ่ง นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาปลาซีลาแคนเพื่อไขความลับวิวัฒนาการของสัตว์มีกระดูกสันหลังมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงสัตว์น้ำและสัตว์บก ปลาซีลาแคนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการประมง และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศร่วมกันปกป้องพวกมัน เพื่อให้ฟอสซิลมีชีวิตนี้คงอยู่ต่อไปกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่น่า